ที่นี่ สถานีวิทยุศึกษา ระบบ เอฟ เอ็ม ความถี่ เก้าสิบสอง เมกะเฮิรตซ์
各位听众，大家好。
各位听众大家好สวัสดีท่านผู้ฟังทุกท่านค่ะ ดิฉันนางสาวลลิดาวิษณุวงศ์
大家好，我叫潘磊。
และอาจารย์พานเลย พวกเราเป็นอาจารย์คณะมนุษยศาสตร์ มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ โดยดิฉันทำหน้าที่เป็นผู้ดำเนินรายการ เขียนเนื้อหาดำเนินรายการ และให้เสียงในบทสนทนา ส่วนอาจารย์พานเลยเป็นผู้แต่งบทสนทนา และให้เสียงในบทสนทนาค่ะ วันนี้พวกเราจะพาทุกท่านไปยังที่ทำการไปรษณีย์ หัวข้อและเนื้อหาในบทสนทนาคือ มีนักท่องเที่ยวชาวจีน ต้องการที่จะซื้อของที่ระลึกของประเทศไทย จึงเดินทางเข้ามาที่ที่ทำการไปรษณีย์เพื่อสอบถามและเลือกซื้อสแตมป์ที่ระลึก ต่อไปจะเป็นการพูดบทสนทนา โดยจะยังไม่แปลความหมายก่อนนะคะ您好，先生，请问这里是泰国邮局吗？
没错，这里是邮局，有什么需要帮忙的吗？
我是中国来的游客，这是我第二次来泰国了。一些比较出名的特产和小吃我都买过了，所以这次我想来邮局看看有没有比较有泰国文化特色的纪念品什么的。
哦，我明白了。我们邮局也会根据不同时期和特殊日子，不定时的推出一些新的纪念邮票，比如元旦、生肖和儿童节等等。对了，最具代表性的就是泰国文化遗产名录邮票了。
是吗？那太好了，我特别喜欢泰国的文化习俗，我想买一些泰国文化遗产名录的邮票。
可以的，我帮您拿。还需要其他的吗？
除了这个以外，我觉得元旦也不错。元旦是全世界共同的新年，也非常有纪念意义。
没错，元旦的纪念邮票也非常漂亮，值得收藏。这边还有一些跟佛教节日有关的邮票，比如卫塞节、万佛节、守夏节等等。
听上去真不错，我对泰国佛教文化很感兴趣。那我就要泰国文化遗产名录、元旦和卫塞节的纪念邮票吧，每样一份吧。
好的，请稍等，我这就为您装起来。小姐，久等了，这是您要的泰国文化遗产名录、元旦和卫塞节的纪念邮票。
好的，一共多少钱呢？
一共是二百零四泰铢。
好的，这是三百泰铢。
找您九十六泰铢，请收好您的邮票。
谢谢。ลำดับต่อไปจะเป็นการพูดบทสนทนาทีละประโยค พร้อมคำแปล รวมถึงนำเสนอคำศัพท์ที่น่าสนใจในแต่ละประโยค เพื่อให้ผู้ฟังสามารถนำไปประยุกต์ใช้ได้ค่ะ
邮局购买特产。
ที่ทำการไปรษณีย์ตอนซื้อของฝากของที่ระลึก คำว่า
邮局，邮局。
แปลว่าที่ทำการไปรษณีย์
购买，购买。
ซื้อ การจัดซื้อ
特产，特产。
ของฝากหรือของดีของแต่ละพื้นที่ค่ะ ประโยคต่อไป
您好，先生，请问这里是泰国邮局吗？
สวัสดีครับ ขอถามหน่อยที่นี่ใช่ที่ทำการไปรษณีย์ไหมครับ
你好，你好，
แปลว่า สวัสดี
先生，先生。
คุณผู้ชาย เป็นคำสุภาพที่ใช้เรียกเพศชาย
请问，请问，
ขอถามหน่อย
这里，这里，
ที่นี่หรือสถานที่นี้
泰国，泰国，
ประเทศไทย
邮，邮，
แปลว่า การไปรษณีย์ การส่งของทางไปรษณีย์
局，局，
สถานี หรือที่ทำการ ซึ่งเมื่อนำมารวมกันเป็น
邮局，邮局。
แปลว่า ที่ทำการไปรษณีย์ค่ะ ประโยคต่อไป
没错，这里是邮局，有什么需要帮忙的吗？
ใช่แล้วครับ ที่นี่ก็คือที่ทำการไปรษณีย์ มีอะไรต้องการความช่วยเหลือไหมครับ
没，没。
ไม่มี ไม่ได้
错，错。
ผิด ซึ่งคำว่า
没错，没错。
ถ้าแปลตรงตัวจะแปลว่าไม่ผิด แต่ส่วนใหญ่เราจะใช้แปลในความหมายที่ว่า ถูกต้องแล้ว ใช่แล้ว คำว่า
这里，这里。
แปลว่า ที่นี่
有，有。
เป็นคำกริยา แปลว่ามี
什么，什么。
เป็นคำปริจฉาสรรพนาม แปลว่า อะไร หรือสิ่งใด
需要，需要。
ต้องการ จำเป็นต้อง
帮忙，帮忙。
ช่วยเหลือ ความช่วยเหลือ
妈，妈。
ใช้ลงท้ายประโยคคำถาม แปลว่าไหม หรือไม่ ประโยคต่อไป
我是中国来的游客，这是我第二次来泰国了。
ผมเป็นนักท่องเที่ยวที่มาจากประเทศจีน ครั้งนี้มาประเทศไทยเป็นครั้งที่สองแล้วครับ
中国，中国。
ประเทศจีน
来，来，
มาจาก มา
游客，游客，
นักท่องเที่ยว
这，这，
นี่ สิ่งนี้
第二，第二，
แปลว่า ลำดับที่สอง
次，次，
เป็นคำลักษณะนาม แปลว่า ครั้ง
泰国，泰国。
ประเทศไทยค่ะ ประโยคต่อไป
一些比较出名的特产和小吃，我都买过了。
พวกของฝากที่มีชื่อเสียงและของกินต่างๆ ผมล้วนกินมาหมดแล้ว
一些，一些。
แปลว่า จำนวนหนึ่ง
比较，比较。
เป็นคำวิเศษ แปลว่า ค่อนข้าง
出名，出名。
มีชื่อเสียง โด่งดัง
小吃，小吃。
ของกินเล่น
都，都。
เป็นคำวิเศษ แปลว่า ล้วน ทั้งหมด
吃，吃。
เป็นคำกริยา แปลว่า กิน
过，过。
ใช้เป็นบทเสริมกริยา โดยวางไว้หลังคำกริยา เพื่อแสดงว่าเคยทำกริยานั้นๆ
都吃过了，都吃过了。
จึงแปลได้ว่า เคยกินมาหมดแล้ว ประโยคต่อไปค่ะ
所以这次我想来邮局看看，有没有比较有泰国文化特色的纪念品什么的。
สถานีวิทยุศึกษา
ดังนั้น ครั้งนี้เลยอยากลองมาดูที่ไปรษณีย์ว่ามีของที่ระลึกที่เกี่ยวข้องกับวัฒนธรรมไทยอะไรบ้างหรือไม่
所以，所以，
เป็นคำสันธาน แปลว่า ดังนั้น
这次，这次，
ครั้งนี้
想，想，
ในที่นี้ทำหน้าที่เป็นคำกริยานุเคราะห์ แปลว่า อยาก อยากจะ
来，来，
มา
看，看，
ดู พิจารณา หรือมอง
有，有，
มี
没有，没有，
ไม่มี ซึ่งเมื่อนำมารวมกันเป็นคำว่า
有没有，有没有。
จะใช้ในการถามว่า มีหรือไม่ มีหรือเปล่า
文化，文化。
แปลว่า วัฒนธรรม
纪念品，纪念品。
ของที่ระลึก
什么，什么。
แปลว่า อะไร ซึ่งเมื่อนำมารวมกันใช้ในวลีที่ว่า
什么的，什么的。
จะแปลว่า อะไรพวกนั้น อะไรทำนองนั้น ประโยคต่อไป
哦，我明白了。
โอ้ ผมเข้าใจแล้วครับ
哦，哦。
เป็นคำอุทานแสดงการตระหนักรู้ หรือนึกขึ้นได้
明白，明白。
แปลว่า เข้าใจ กระจ่างแจ้ง
了，了。
ในที่นี้เป็นคำช่วยเสริมโครงสร้าง ทำหน้าที่แสดงถึงการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นในประโยคนั้นๆ จากที่ไม่เข้าใจ
不明白，不明白。
กลายเป็น
明白了，明白了。
แปลว่า เข้าใจแล้วค่ะ ประโยคต่อไป
我们邮局也会根据不同时期和特殊日子，不定时地推出一些新的纪念邮票。
ที่ไปรษณีย์ของพวกเราก็มีการวางจำหน่ายแสตมป์ที่ระลึกตามวาระพิเศษต่างๆด้วยเช่นกัน
我们，我们。
เป็นคำสรรพนามบุรุษที่หนึ่งที่เป็นรูปพหูพจน์ แปลว่า พวกเรา
邮局，邮局。
ที่ทำการไปรษณีย์
也，也。
ก็ ด้วย เช่นกัน
会，会。
จะ ก็จะ
根据，根据。
ยึดถือตาม อ้างอิงตาม
不同，不同。
แปลว่า ไม่เหมือน หรือ แตกต่าง
时期，时期。
ช่วงเวลา
特殊，特殊。
พิเศษ เป็นพิเศษ
日子，日子。
วัน เวลา
推出，推出。
ปล่อย ปล่อยออกมา หรือในที่นี้สื่อความหมายถึงการออกวางจำหน่าย
一些，一些。
จำนวนหนึ่ง
新，新。
เป็นคำคุณศัพท์แปลว่าใหม่
纪念，纪念。
ที่ระลึก
邮票，邮票。
ตราไปรษณียากร หรือแสตมป์ ดังนั้นคำว่า
纪念邮票，纪念邮票。
แปลว่า แสตมป์ที่ระลึก หรือตราไปรษณียากรที่ระลึกค่ะ ประโยคต่อไป
比如元旦、生肖和儿童节等等。
ยกตัวอย่างเช่น แสตมป์ที่ระลึกวันขึ้นปีใหม่ ปีนักษัตร และวันเด็กแห่งชาติเป็นต้น
比如，比如，
ยกตัวอย่างเช่น
元旦，元旦。
วันขึ้นปีใหม่สากล ซึ่งตรงกับวันที่ หนึ่ง มกราคมของทุกปี
生肖，生肖。
ปีนักษัตร และ
等等，等等。
แปลว่า เป็นต้น หรืออื่นๆค่ะ ประโยคต่อไป
对了，最具代表性的就是泰国文化遗产名录邮票了。
ใช่แล้วครับ ที่โดดเด่นน่าสะสมที่สุดก็คือแสตมป์ชุดวันอนุรักษ์มรดกไทยครับ
对了，对了。
ถูกต้องแล้ว ใช่แล้ว
最，最，
ที่สุด
代表性，代表性。
ที่โดดเด่นที่เป็นตัวแทน
就，就，
ก็
文化，文化。
วัฒนธรรม
遗产，遗产。
มรดก มรดกตกทอด
泰国文化遗产，泰国文化遗产。
มรดกทางวัฒนธรรมของไทย
名录，名录。
ที่จัดลำดับไว้หรือรายชื่อค่ะ ประโยคต่อไป
是吗？那太好了。
หรือครับ ดีจังเลยครับ
是吗？是吗？
เป็นวลีที่ใช้ถามว่าใช่ไหม หรือไม่
那，那。
อย่างนั้น
太好了，太好了。
ดีมากเลย ดีจังเลยค่ะ ประโยคต่อไป
我特别喜欢泰国的文化习俗。
ผมชื่นชอบประเพณีและวัฒนธรรมไทยเป็นพิเศษด้วยครับ
特别，特别。
เป็นพิเศษ เป็นอย่างมาก
喜欢，喜欢。
ชอบ ชื่นชอบ
泰国，泰国。
ประเทศไทย
习俗，习俗。
ขนบธรรมเนียม ประเพณี ประโยคต่อไป
我想买一些泰国文化遗产名录的邮票。
ผมจึงอยากจะซื้อสแตมป์ชุดวันอนุรักษ์มรดกไทยสักชุดครับ
想，想。
ในที่นี้ทำหน้าที่เป็นคำกริยานุเคราะห์ แปลว่า อยาก อยากจะ
买，买。
คำกริยา แปลว่าซื้อ
一些，一些。
จำนวนหนึ่ง
泰国文化遗产，泰国文化遗产。
มรดกทางวัฒนธรรมของไทย
的，的。
แปลว่า ของ หรือ ที่ ใช้วางหน้าคำหลักที่อยู่ด้านหลัง เพื่อแสดงว่าเป็นนามวลีที่มีคำขยายอยู่ด้านหน้า
邮票，邮票。
ตราไปรษณียากร หรือสแตมป์นั่นเองค่ะ ประโยคต่อไป
可以的，我帮您拿。还需要其他的吗？
ได้ครับ ผมไปหยิบให้ ยังต้องการอะไรอย่างอื่นอีกไหมครับ
可以，可以。
ได้ ตกลง สามารถทำได้
的，的，
ในที่นี้ใช้เป็นโครงสร้างนามวลี
的。
ซึ่งเมื่อวางเตอะไว้หลังคำหรือวลีต่างๆ จะทำให้คำหรือวลีนั้นกลายเป็นนามวลี
帮，帮。
ช่วย ช่วยเหลือ
拿，拿，
หยิบ ถือ นำมา
还，还，
เป็นคำวิเศษแปลว่ายัง ยังคง
需要，需要，
ต้องการ จำเป็นต้อง
其他，其他，
อย่างอื่น สิ่งอื่น
吗，吗。
ใช้วางหลังประโยคบอกเล่า หรือประโยคปฏิเสธ เพื่อทำให้ประโยคนั้นกลายเป็นประโยคคำถาม โดยใช้ถามว่า ไหม หรือไม่นั่นเองค่ะ ประโยคต่อไป
除了这个以外，我觉得元旦也不错。
นอกจากอันนี้แล้ว ผมรู้สึกว่าชุดวันขึ้นปีใหม่ก็ไม่เลวนะครับ
สถานีวิทยุศึกษา
除了，除了，
แปลว่า นอกจาก ยกเว้น นอกจากแล้ว โดยมักใช้คู่กันเป็นโครงสร้าง
除了以外，除了以外，觉得，觉得。
เป็นคำกริยา แปลว่า รู้สึก รู้สึกว่า
元旦，元旦。
วันขึ้นปีใหม่สากล ตรงกับวันที่หนึ่งมกราคม
也，也。
เป็นคำวิเศษ แปลว่า ก็ ด้วย ด้วยเช่นกัน
不错，不错。
ไม่เลว ใช้ได้ อยู่ในระดับค่อนข้างดี หรือว่าถูกต้องแล้ว ประโยคต่อไป
元旦是全世界共同的新年，也非常有纪念意义。
วันขึ้นปีใหม่ ซึ่งเป็นวันขึ้นปีใหม่สากล ก็น่าเก็บเป็นที่ระลึกอย่างยิ่งครับ
全，全，
ทั้งหมด
世界，世界，
โลก
共同，共同
ร่วมกัน ใช้ร่วมกัน
的，的，
ของ ที่
新年，新年，
ปีใหม่ วันขึ้นปีใหม่
也，
ก็ ด้วย
非常，非常。
เป็นคำวิเศษบอกระดับ แปลว่า พิเศษ เป็นอย่างยิ่ง
有，有，
มี
纪念，纪念，
ที่ระลึก ที่ระลึกถึง
意义，意义。
ความหมาย ความสำคัญ ประโยคต่อไป
没错，元旦的纪念邮票也非常漂亮，值得收藏。
ถูกต้องแล้วครับ สแตมป์ที่ระลึกวันขึ้นปีใหม่ก็สวยมาก ควรค่าแก่การสะสมครับ
没错，没错。
ไม่ผิด หรือถูกต้องแล้ว ใช่แล้ว
元旦，元旦。
วันขึ้นปีใหม่สากล ตรงกับวันที่ หนึ่ง มกราคม
的，的。
ของ หรือที่
纪念邮票，纪念邮票。
สแตมป์ที่ระลึก
也，也，
ก็ ด้วย
非常，非常，
เป็นพิเศษ หรือเป็นอย่างยิ่ง
漂亮，漂亮，
สวย สวยงาม
值得，值得，
ควรค่า ควรค่าแก่การ
收藏，收藏。
เป็นคำกริยา แปลว่า เก็บรักษาไว้ หรือสะสมนั่นเองค่ะ ประโยคต่อไป
这边还有一些跟佛教节日有关的邮票，比如卫塞节、万佛节、手下节等等。
ด้านนี้ยังมีสแตมป์ที่เกี่ยวกับวันสำคัญทางพระพุทธศาสนาของประเทศไทย เช่น วันวิสาขบูชา วันมาฆบูชา วันเข้าพรรษา เป็นต้น
这边，这边，
ด้านนี้ ทางนี้
还，还，
ยัง ยังคง
有，有，
มี
还有，还有，
จึงแปลได้ว่า ยังมี ยังคงมีอีก
跟有关，跟有关，
เกี่ยวกับ เกี่ยวข้องกับ
佛教，佛教，
พระพุทธศาสนา
节日，节日，
เทศกาล หรือวันสำคัญ
佛教节日，佛教节日，
วันสำคัญทางพระพุทธศาสนา
邮票，邮票，
สแตมป์
比如，比如，
ยกตัวอย่างเช่น ดังเช่น
卫塞节，卫塞节，
วันวิสาขบูชา
万佛节，万佛节，
วันมาฆบูชา
手下节，手下节，
วันเข้าพรรษา
等等，等等。
แปลว่า เป็นต้น หรืออื่นๆค่ะ ประโยคต่อไป
听上去真不错，我对泰国的佛教文化也很感兴趣。
ฟังแล้วไม่เลวเลย ผมก็มีความสนใจในศาสนาพุทธของประเทศไทยด้วยนะครับ
听，听，
เป็นคำกริยา แปลว่าฟัง ซึ่งเมื่อเติมคำว่า
上去，上去，
เป็นบทเสริมคำกริยาไว้ข้างหลัง
听上去，听上去，
แปลได้ว่า ได้ฟังแล้ว หรือว่า ฟังไปแล้ว
真，真，
แปลว่า จริง จริงๆ
不错，不错。
ไม่เลว อยู่ในระดับค่อนข้างดี หรือถูกต้องแล้ว
对，感兴趣，对，感兴趣。
สนใจใน มีความสนใจใน
泰国，泰国。
ประเทศไทย
佛教，佛教。
พระพุทธศาสนา
文化，文化。
วัฒนธรรม
佛教文化，佛教文化。
วัฒนธรรม หรือธรรมเนียมปฏิบัติทางพระพุทธศาสนา
也，也。
ก็ ด้วย
很，很。
เป็นคำวิเศษบอกระดับ แปลว่า มากค่ะ ประโยคต่อไป
那我就要泰国文化遗产名录、元旦和卫塞节的纪念邮票吧，每样一份。
สถานีวิทยุศึกษา
อย่างนั้นผมต้องการแสตมป์ที่ระลึกชุดอนุรักษ์มรดกไทย วันขึ้นปีใหม่ และวันวิสาขบูชาครับ แบบละหนึ่งชุดครับ
那，那，
อย่างนั้น
就，就，
ก็
要，要。
ต้องการ ต้องการจะ อยากได้
泰国文化遗产名录，泰国文化遗产名录。
อนุรักษ์มรดกไทย
元旦，元旦。
วันขึ้นปีใหม่
和，和。
เป็นคำสันธาน แปลว่า และ หรือ กับ
卫塞节，卫塞节。
วันวิสาขบูชา
纪念邮票，纪念邮票。
สแตมป์ที่ระลึก
八，八。
เถอะ เถอะนะ
每，每。
แต่ละ ทุกทุก
每样，每样。
ทุกแบบ ทุกชนิด
一，一。
ตัวเลขหรือจำนวนหนึ่ง
份，份。
เป็นคำลักษณะนาม แปลว่า ชุด หรือฉบับค่ะ ประโยคต่อไป
好的，请稍等，我这就为您装起来。
โอเคครับ กรุณารอสักครู่นะครับ ผมจะทำการบรรจุใส่หีบห่อให้ครับ
请稍等，请稍等。
แปลว่า กรุณารอสักครู่
为，为。
เป็นคำบุพบท เพื่อบอกว่า ทำอะไรให้ใคร ทำอะไรเพื่อใคร
为您，为您。
จึงเป็นบุพบทวลี แปลได้ว่า เพื่อคุณ หรือให้คุณ
装，装。
บรรจุ บรรจุหีบห่อ หรือแพ็คของค่ะ ประโยคต่อไป
小姐，久等了，这是您要的泰国文化遗产名录、元旦和卫塞节的纪念邮票。
ขอโทษที่ให้คุณรอนานครับ นี่คือสแตมป์ชุดวันอนุรักษ์มรดกไทย วันขึ้นปีใหม่ และวันวิสาขบูชาที่คุณต้องการครับ
久等，久等。
รอนาน ให้รอนาน
这是，这是。
นี่คือ
你要，你要。
คุณต้องการ ที่คุณต้องการ
和，和。
และหรือกับ
纪念邮票，纪念邮票。
สแตมป์ที่ระลึกค่ะ ประโยคต่อไป
一共多少钱呢？
ทั้งหมดเท่าไหร่ครับ
一共，一共。
รวมแล้ว ทั้งหมด
多少钱？多少钱？
ราคาเท่าไหร่ หรือจำนวนเงินเท่าไหร่ค่ะ ประโยคต่อไป
一共是二百零四。
ทั้งหมดเป็นจำนวน สองร้อยสี่ บาท
所以，所以。
เป็นคำสันธาน แปลว่า ดังนั้น ดังนั้นจึง
一共，一共。
เป็นคำวิเศษ แปลว่ารวม รวมทั้งหมดแล้ว
二百零四，二百零四。
จำนวน สองร้อยสี่
百，百。
หลักร้อย และ
十，十。
หลักสิบค่ะ ประโยคต่อไป
好的，这是三百泰铢。
โอเคครับ นี่คือ สามร้อย บาทครับ
好的，好的。
ตกลง หรือ โอเค
这是，这是。
นี่คือ
三，三。
จำนวน สาม หรือตัวเลข สาม
百，百。
หลักร้อย
泰铢，泰铢。
สกุลเงินไทยบาท ประโยคต่อไป
找您九十六泰铢，请收好您的邮票。
ทอนให้คุณ เก้าสิบหก บาทครับ กรุณาเก็บสแตมป์ให้ดีนะครับ
找，找。
เป็นคำกริยา แปลได้สองความหมายคือ หนึ่ง แปลว่าหา สอง แปลว่าทอนเงินค่ะ
请，请。
กรุณา เชิญ
收，收。
เก็บ เก็บรักษา เมื่อเติมบทเสริมกริยาหลังคำว่า
收，收。
กลายเป็น
收好，收好。
จะแปลได้ว่า เก็บให้ดี เก็บรักษาไว้ให้ดีค่ะ
สถานีวิทยุศึกษา
ประโยคต่อไป
谢谢，谢谢。
ขอบคุณครับ ในลำดับต่อไปเราลองมาทบทวนคำศัพท์ที่น่าสนใจจากบทสนทนากันดูนะคะ ที่ทำการไปรษณีย์
邮局，邮局。
ของที่ระลึก
纪念品，纪念品。
สำคัญ
重要，重要。
วันหยุดเทศกาล
节日，节日。
พิเศษ
特殊，特殊。
เวลา วาระที่
时期，时期。
ของฝาก
特产，特产。
ประเทศจีน
中国，中国。
ประเทศไทย
泰国，泰国。
ที่ระลึก
纪念，纪念。
สแตมป์ที่ระลึก
纪念邮票，纪念邮票。
พระพุทธศาสนา
佛教，佛教。
วัฒนธรรม
文化，文化。
รวมทั้งหมด
一共，一共。
บาท หน่วยเงินบาท
猪，猪。
วันขึ้นปีใหม่
元旦，元旦。
วันเด็กแห่งชาติ
儿童节，儿童节。
วันเข้าพรรษา
手下节，手下节。
วันวิสาขบูชา
卫塞节，卫塞节。
บรรจุหรือแพ็ค
装，装。
คำลักษณะนามแปลว่าดวง
梅，梅。
รอนาน
久等，久等。
สแตมป์
邮票，邮票。
สำหรับวันนี้เราทั้งสองขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ ใจเจียน
再见。